สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ครูอุ้มมุมสบายก็จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ ในเรื่องของการหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิป และที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โจทย์ให้เราแสดงวิธีหาผลหารและตอบในรูปอย่างง่ายนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ โจทย์บอกว่าหนึ่งเศษไอเศษหนึ่งส่วนห้านะครับ เศษหนึ่งส่วนห้าหารด้วยสามนะครับ เราก็ใช้เศษหนึ่งส่วนห้านะครับ ให้เราเปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะครับ แล้วก็กลับส่วนเป็นเศษใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ เพราะสามมีส่วนเป็นหนึ่ง เราก็กลับส่วนไปอยู่ด้านบนนะครับ ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสาม นะครับ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งคูณหนึ่ง ส่วนด้วยห้าคูณสามนะครับ ตัดทอนไม่ได้นะครับ ก็หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะครับห้าคูณสามได้สิบห้านะครับ ข้อนี้ง่ายครับ ตอบเศษหนึ่งส่วน สิบห้านะครับ เรามาดูต่อกันในข้อที่สองครับ เศษสามส่วนด้วยแปดนะครับ หารด้วยเศษสองส่วนสาม เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะครับ กับส่วนเป็นเศษก็จะเป็นเศษสามส่วนแปดคูณกับเศษสามส่วน สองใช่ไหมครับ เศษสามส่วนแปดคูณกับเศษสามส่วนสอง ก็จะได้เป็นสามคูณกับสามส่วนด้วยแปดคูณกับสองนะครับ ตัดทอนไม่ได้เราก็จับคูณกันได้เลยสามคูณสามเป็นเก้านะครับ อ่า แปดคูณสองเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสิบหกนะครับ ข้อนี้ก็ตอบได้เลยนะครับ ก็คือ เศษเก้าส่วนด้วยสิบหกนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม สองหารด้วยเศษสิบเก้าส่วน สี่นะครับ ก็จะเท่ากับสองคูณเศษสี่ส่วน สิบเก้านะครับ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณปุ๊บตัวส่วนก็ต้องกลับมาเป็นตัวเศษนะครับ ก็จะได้เท่ากับสองคูณ เท่าไหร่ครับสองคูณสี่นะครับ อ่า สองคูณสี่ส่วนด้วย สิบเก้านั่นเองนะครับ ตัดทอนได้ไหมครับ ตัดทอนไม่ได้ก็จับคูณกันได้เลยนะครับสองคูณสี่เป็น แปดนะครับ ส่วนก็คือสิบเก้า อ่า ก็จะเป็น เศษแปดส่วนสิบเก้านะครับ เราก็ตอบได้เลย แปด ส่วนด้วย สิบเก้า นะครับ ง่ายไหมครับ อ่า ง่ายนะครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ เศษเจ็ดส่วนสิบห้าหารด้วย สี่ เศษสองส่วนสาม อ่า ข้อนี้เป็นจำนวนคละ เทคนิคก็คือเราต้องเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเศษส่วนเหมือนกันก่อนนะครับ ก็จะได้เป็นเศษเจ็ดส่วนสิบห้าหารด้วย อ่า เอาจำนวนนับคูณกับตัวส่วนก็คือ สามคูณสี่นะครับ เป็น สิบสอง สิบสองบวกสองเป็น สิบสี่ นะครับ ก็จะได้เป็นเศษสิบสี่ส่วนคงเดิมก็คือส่วนสามนะครับ เราก็เปลี่ยนจากหารเป็นคูณเศษเจ็ดส่วนสิบห้าคูณ อ่า กับส่วนเป็นเศษก็คือ สาม ส่วนด้วย สิบสี่ นะครับ อ่า ก็จะได้เท่ากับ เจ็ด คูณกับ สาม ส่วนด้วย เท่าไหร่ครับ สิบห้า คูณกับ สิบสี่ นะครับ อ่า ก่อนที่เราจะคูณ ข้อนี้เราสามารถตัดทอนได้นะครับ อ่า ก็คือหาจำนวนนับมาหารตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนให้มีจำนวนที่ตัวเลขที่ลดลงนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการหาคำตอบ อ่า เอา เจ็ด ตัดกับ สิบสี่ ก่อนเลย เอา เจ็ด มาหารเลยนะครับ เจ็ด หนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ใช่ไหมครับ อ่า สาม กับ สิบห้า ตัดได้ไหมครับ ตัดได้นะครับ ก็คือเอา สาม หนึ่ง เป็น สาม สาม ห้า สิบห้า อ่า ทีนี้ตัดต่อไม่ได้แล้วเราก็จับที่เหลือมาคูณกันเลย ก็จะเป็น หนึ่ง คูณ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ห้า คูณ สอง เท่ากับ สิบ อ่า ข้อนี้จึงตอบเท่าไหร่ครับ เศษ หนึ่ง ส่วนด้วย สิบ นะครับ อ่า ง่ายไหมครับ อ่า ต่อไป สอง ข้อสุดท้ายในแบบฝึกหัดนี้นะครับ อ่า ก็คือ สาม เศษ หนึ่ง ส่วน แปด นะครับ หารด้วย สี่สิบ อ่า เราก็ต้องเปลี่ยนจากจำนวนค่าให้เป็นเศษส่วนก่อนเหมือนเดิมนะครับ โดยเอาจำนวนนับคูณกับตัวส่วนก็คือเอา สาม คูณกับ แปด นะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ บวกตัวเศษเข้าไปเป็น ยี่สิบห้า ก็จะเป็นเศษ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย แปด หารด้วย สี่สิบ นะครับ อ่า เราก็เปลี่ยนจากหารเป็นคูณนะครับ อ่า สี่สิบ มีส่วนเป็น หนึ่ง ก็จะกลายเป็นเศษ หนึ่ง ส่วนด้วย สี่สิบ นะครับ ก็จะได้เท่ากับเศษ ยี่สิบห้า คูณเศษ หนึ่ง ส่วนด้วย แปด คูณกับ สี่สิบ นะครับ อ่า เราก็ตัดทอนได้ใช่ไหมครับ ข้อนี้โดยเอา ยี่สิบห้า ตัดกับ สี่สิบ นะครับ โดยเอา ห้า มาหารใช่ไหมครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้ ห้า แปด สี่สิบ นะครับ ตัดทอนต่อได้ไหมครับ อ่า ไม่ได้แล้วเราก็จับคูณกันนะครับ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า อ่า แปดคูณแปดเป็นเท่าไหร่ครับ หกสิบสี่ นะครับ ข้อนี้เลยตอบเท่าไหร่ครับ อ่า เศษห้าส่วน หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ อ่า ข้อที่หกนะครับ ข้อสุดท้ายแล้ว อ่า โจทย์ให้เราเป็นจำนวนคละ อ่า ทั้งสองจำนวนเลยนะครับ เราก็ง่ายๆแค่เปลี่ยนให้เป็นอะไรครับ เป็นเศษส่วนเหมือนกันนะครับ อ่า ก็คือ สาม เศษ สาม ส่วน สิบสี่ นะครับ หารด้วย สี่ เศษ สอง ส่วน เจ็ด อ่า ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอา สิบสี่ ไปคูณ สาม แล้วมาบวกกับเท่าไหร่ครับ บวกกับ สาม นะครับ สิบสี่ สาม เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า สิบสี่ สาม เป็น สี่สิบสอง ใช่ไหมครับ สี่สิบสอง บวก สาม เป็น สี่สิบห้า อ่า ส่วนด้วย สิบสี่ นะครับ หารด้วย เจ็ด คูณ สี่ เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวก สอง เป็น สามสิบ นะครับ ส่วนด้วย เจ็ด นะครับ อ่า ทันไหมครับ อ่า ก็คือเอาจำนวนนับคูณกับตัวส่วนแล้วมาบวกกับตัวเศษนั่นเองนะครับ ตัวส่วนคงเดิมนะครับ อ่า เราก็เอา สี่สิบห้า ส่วนด้วย สิบสี่ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณก็ต้องกลับส่วนเป็นเศษใช่ไหมครับ อ่า ได้เรียบร้อยเราก็เอา สี่สิบห้า นะครับ คูณกับ เจ็ด ส่วนด้วย สิบสี่ คูณกับ สามสิบ นะครับ ก่อนที่เราจะคูณตัดทอนได้เราก็ตัดนะครับ เอา เจ็ด ตัดกับ สิบสี่ นะครับ เอา เจ็ด มาหาร เจ็ด หนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ นะครับ อ่า สี่สิบห้า กับ สามสิบ ตัดได้ไหมครับ ตัดได้นะครับ เอา สิบห้า เลยก็ได้นะครับ สิบห้า สาม เป็น สี่สิบห้า สิบห้า สอง เป็น สามสิบ นะครับ ตัดทอนต่อไม่ได้เราก็จับคูณกันได้เลยนะครับ ก็คือเอา สาม คูณกับ หนึ่ง นะครับ สาม หนึ่ง เป็น สาม นะครับ สอง คูณ สอง เป็น สี่ อ่า ก็ได้เศษ สาม ส่วน สี่ ข้อนี้เลยตอบเศษ สาม ส่วน สี่ นั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนะครับ ในแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นักเรียนชั้น ป ห้า นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูอุ้มด้วย พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ